นี่เป็น นม vinamilk นะครับเป็นซอง แต่อยากให้รู้คำนี้ไว้ครับคำนี้เนี่ย นมก็คือ sữa vinamilk นะ เสือ จริงๆต้องออกเสียงเสือ เสือเนี่ยแปลว่านมนะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเขียนไว้เนี่ย ก็คือ không đường không đường ก็คือว่าเป็นรสจืดนะครับก็คือว่าไม่มีน้ำตาลนะแต่ถ้าเขาเขียนว่าเขียนมันก็ CO แล้วก็เดื่องตัวเนี้ยนะ แล้วก็เป็นสีเขียวก็จะเป็นกอเดื่อง กอเดื่องก็คือมีน้ำตาลอันนี้ก็คือเป็นรสจืด ครับไม่มีน้ำตาล เสือ vinamilk ฮะ ออกเสืออย่างเดียวก็ได้นะครับไม่ต้อง accent มากนะครับแต่ว่าจริงถ้าสำเนียงเหนือเนี่ยก็จะเป็นเสือ เป็นเสียงกระดกนะฮะ คือลักษณะโทนของเวียดทางภาคเหนือเนี่ย จะมีไอ้โทนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาครับ ไม่เหมือนทางภาคใต้ เสืออย่างเงี้ย เสือเป็นเสียงกระดกคือผมว่าทำไม่เหมือนนะ không đường นะครับคำนี้ถ้ากินอะไรแล้วมีบอกว่า không đường เนี่ยก็คือไม่มีน้ำตาล แต่ถ้า CO แล้วก็เดื่องตัวเดิมเนี่ย ก็เดื่องก็คือมีน้ำตาล นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ซองนี้เป็นซองแบบหนานะครับเพราะฉะนั้นเก็บนอกตู้เย็นได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะบอกสรรพคุณว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ ผมจำไม่ได้ว่า 6,000 หรือ 5,000 นะครับตอนนี้อยู่ที่หน้าทะเลสาบ หน้าวัดเต่านะฮะ